สำหรับแม่บ้านที่ประจำอยู่ที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะหลายท่านถามครูทรายเข้ามาว่าจำเป็นที่จะต้องจ้างไหมหรือว่าถ้าจ้างจ้างกี่คนดีครูทรายบอกได้เลยว่าจำเป็นต้องจ้างมากๆนะแต่ว่าจะต้องดูในส่วนของหน้าที่หลักด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้กำหนดหน้าที่หลักให้นะอาจจะไปเป็นแม่บ้านของผู้รับเหมาก็ได้นะคะตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจเนาะว่าเราจ้างแม่บ้านมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะเราจ้างแม่บ้านมาเพื่อวัตถุประสงค์คอยดูแลทำความสะอาดในส่วนของโครงการนะในส่วนของสำนักงานขายเพื่อดูแลต้อนรับลูกค้าในส่วนของบ้านตัวอย่างหรือว่าบ้านสต็อกต่างๆที่เราเตรียมที่จะให้ลูกค้าดูเพื่อให้ลูกค้าเกิดความประทับใจใช่ไหมคะและนอกเหนือจากนั้นก็คือคอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าดูแลทั้งฝ่ายขายทั้งลูกค้านะให้มัน smooth ใช่ไหมคะเวลาลูกค้ามาก็มีน้ำดื่มเย็นๆมีการบริการที่ดีเพิ่มเติมช่วยเหลือฝ่ายขายนั่นเอง ในส่วนของ ว่าถามว่ามีจำนวนกี่คนนั้นตรงนี้นะคะก็คืออยู่ที่บ้านสต็อกเราปกติคนเดียวก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าเกิดว่าบ้านสต็อกเรานะมีจำนวนที่เยอะหรือว่าประมาณสัก 40-50 ยูนิตขึ้นไปตรงนี้ก็อาจจะค่อย พิจารณานะเพิ่มคนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะแต่ปกติก็คือ1คนเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะ